สวัสดีจ้า มื้อนี้ติ๊กเด้อจ้า พามาเบิ่งต้นพนมสวรรค์ครับพี่น้องครับ เป็นไม้ป่า เป็นไม้ริมชายป่าครับพี่น้องครับ ริมหมู่บ้านครับพี่น้องครับ แต่เป็นนำไปปลูกในบ้านเป็นสวยงามเลยครับพี่น้องครับ มื้อนี้พามารู้จักพนมสวรรค์หรือว่านมสวรรค์ครับพี่น้องครับ สวยๆ ครับ นมสวรรค์ครับ หรือว่าพนมสวรรค์ครับ เป็นไม้ป่าด้วยครับ ที่มีความสวยงามครับ นำไปปลูกไว้ในบ้านก็สวยงามครับ เขาสูงได้ประมาณ 2-3 เมตรได้ครับ เป็นไม้ท้องถิ่นชนบทไทยครับ เขามีชื่อท้องถิ่นต่างๆ ทั่วไทยครับ เข็มฉัตร พวงพีแดงครับ ฉัตรฟ้า ปางมาลีครับ สาวสวรรค์ครับ หรือว่าเข็มสาดครับ ชื่อท้องถิ่นครับ ผลอ่อนของเขากินได้นะครับ ในภาคใต้ครับ นิยมไปทำอาหารครับ ในภาคใต้ครับ เขาเป็นผลของเขาจะให้วิตามิน B2 สูงครับ ครับ ผลอ่อนของเขานิยมกินทางภาคใต้ครับพี่น้องครับ เป็นใส่ทำห่อหมก แกงกะทิครับ สรรพคุณของนมสวรรค์นี่ครับ ต้นครับ ลำต้นของเขาครับ ช่วยแก้พิษตะขาบครับ แก้พิษแมลงป่อง แก้ฝีฝักบัว ดอกของเขาครับ แก้โลหิตในท้องครับ แก้พิษสัตว์กัดต่อย ดอกของเขาก็มีสรรพคุณด้วยครับ ใบของเขาครับ ใบนี่ครับ เป็นยาใส่ตำพอกครับ แก้อาการปวดข้อ แก้ลมในทรวงอกครับ แก้ปวดประสาท แก้พิษฝีดาษครับ รากของเขาก็มีสรรพคุณครับ รากของเขาครับ ช่วยแก้ไข้ แก้ไข้มาลาเรีย ช่วยฟอกโลหิตครับ ช่วยขับลม แก้พิษฝีภายในครับ แล้วก็แก้พิษตะขาบแมลงป่อง แก้อาการถ่ายเหลวอาเจียน เป็นมูกเลือดครับ เป็นไม้ป่าที่มีสรรพคุณทางสมุนไพรแล้วครับ แล้วก็เป็นไม้ประดับอย่างดีครับพี่น้องครับ นำไปปลูกไว้ในบ้านเขาจะต้นใหญ่และก็มีความสมบูรณ์ ให้ดอกสวยงามครับ ใบของเขาครับ เป็นรูปหัวใจแต่เป็น แสกฟันเลื่อยครับ เบ้าเลือกเบ้าลึกครับ เป็น ฟันเลื่อยครับ ใบของเขาก็สวยงามครับพี่น้องครับ เฮานำไปปลูกไว้ในบ้านนี่สวยงามครับ เพราะว่าเขาดินเขาจะสมบูรณ์กว่าครับ เขาจะให้ดอกใหญ่ๆครับในหมู่บ้านครับ พนมสวรรค์ครับ หรือว่านมสวรรค์ครับ หรือว่าพวงพีแดงครับ เป็นไม้ป่าชายป่าครับ ที่นิยมปลูกเป็นไม้ประดับในหมู่บ้านครับพี่น้องครับ สวยงามครับ ให้ดอกสวยงาม ถ้าอยู่ในหมู่บ้านจะให้ดอก สวยงามครับ ดอกใหญ่สวยงาม ตอนนี้กำลังนิยมปลูกไว้ในบ้านครับ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ